เออเฮ้ยเห็นไหม
พี่นะ
ดึงมันขึ้นมาก่อน ไอ้เหี้ยนี่ ช่วยกูด้วยดิ
กูจับมันไว้กูจับมันไว้
ไม่ได้รถเข็นพี่อะ
เออจับแล้วนะ
เอ้ย
แย่ไปแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยพี่จับแล้วไม่ใช่พี่
คำเตือนรายการต่อไปนี้ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เพราะอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม เพศ และการใช้ภาษา ถ้ารู้ตัวว่าไม่มีผู้ใหญ่มาดูด้วย ก็ปิดไปซะ ปิดไป ปิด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 นี่
เลเวล 6ว่ะ
ใจเท่าไหร่
มันมีกี่เลเวลนะ
ยี่กูได้รถแล้วเฮ้กูได้รถแล้ว
มีความสุขไหมครับ พี่ผมขอนั่งหน่อย
มันได้เรื่อยๆอ่ะ
ไปพี่แม่ฮะแม่ฮะอยากกินขนมมาแม่
นั่งลง
กูเข็นตัวเองไปก็ได้ว่าไอสัตว์ปูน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 
รถเข็นผักกูไปไหน
ผมเอาไปทิ้งแล้วอ่ะ บอลอยู่ใช่ไหม
พี่เครื่องนี้ที่20,000
20,000เลยเหรอ
นี่ <laughs> What the
โอ้ยพี่หมวย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ้าเหี้ยใครเป็นไรอ่ะ
<chuckles>
เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
ตกได้ไงวะไอ้เหี้ย
ตกไปตรงเนี้ยนะ
ที่ตกอะไรอ่ะ
เขามัวแต่มองเขาเดินถอยหลัง
โอ้ยเหี้ยมาเป็นอันนี้เลยเหรอ
หัวพี่หมวยอยู่ไหนอ่ะ
เอาไปทิ้งละ โอ้ยน้องระวังใจเย็นๆ
ติด
ได้
<chuckles>
ติดเหี้ยอะไรวะผมให้เอาผมให้
พี่เก็บหัวพี่ผมมายัง
เอาไปทิ้งแล้วมันต้องใช้ชุบ
เอาวางเราเอาไปไหน
ที่นี่มันไม่เก็บหรอกมันก็รู้ว่าเป็นคนยังไง
เราต้องเอาไปชุบพี่
เอามันเอาไปชุบได้ด้วยเหรอ
หัวพี่หมวยไปใส่ตรงที่ขายของก่อน
เอาที่นี่เอาที่นี่กระดึ๊บไปก่อนเราหัวพี่หมวยว่าทีนึงที
ถ้าเกิดเอาไปแล้วมันจะไอ้นี่เลยดิมันจะขายเลยไง
ไม่ เอาไปไว้ข้างหน้าก่อนไงเอาไว้ข้างหน้าก่อนมันต้องยก
มันราคาเกินอ่ะ
ราคามันไม่ถึง
สองคนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยหัวกูอยู่นี่
เอออย่าค่อยเอาไปอย่าเอาไปวางไว้ข้างหน้าก่อนเอาหัวใส่ก่อนเอานี่เครื่องใส่ตาม
<chuckles> จอมัน จอมันเมื่อกี้จอมันสั่นนะจอมันสั่น
เฮ้ยเหี้ยแล้วเนี่ยไอ้สัส
เอ้ยพี่
กูโดนยก
ไอ้สีม่วงคืออะไร
กูทำอะไรไม่ได้ช่วยกูด้วย
บอกแล้วจอมันสั่น
ไอ้เย็ดแม่นี่
อา
สวยมากน้องดวงตามึงอ่ะกูจะเอามาทำเผ็ดปะโลแดก แม่งบีบคอแม่งมีพลังของท่านอันนี้ว่ะไอ้เหี้ยใน Star Wars ชื่อเหี้ยวะ
รอบ
ออกมาน้อง เฮ้ยได้ยินเสียงขำ
ใครมันหัวเราะวะเดี๋ยวกูยิงทิ้ง
เฮ้ยปืนมันลั่นง่ายซะด้วยนะระวังไอ้สัตว์
โอ้ถ้าค่า สตรองถึง9ยกผีได้เกือบ
<laughs>
อุ้ย
ทุกตัว
หันหลังมารู้ว่าเลือดเหลือน้อยรถเข็นพี่เต็มไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ใส่ถุงเดียวต้องเข็นที่โคตรเปลืองตังค์เลยซื้อมาตั้ง10,000
มีเลือดเท่าไหร่ละ
41
41เลยเหรอวะเหี้ยมันเยอะจัง
โอเค 50แล้ว
อ่า
เลือดกูเหลือ30ไม่เป็นไรกูมีปืนเลเซอร์ที่แรงที่สุดในยุคไม่มีอะไรที่มาฆ่ากูได้ยกเว้นไอ้เหี้ยตัวบีบคอกูเมื่อกี้นี้
ตัวลอยทำอะไรไม่ได้เลย
เออ
โอ้ควาย
เฮ้ยโอ้โห
พี่ต้องเห็น
พี่
ควาย
ดิกเดอะแชมเปี้ยน trophy เอาไป
โอ้ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เอ้ยผมเจอห้องแล้ว everybody
อุ้ยมี4 wave เลยเหรอ เฮ้ย เชี่ยทางเล็กจัดใครก็พามันเดินบนช่องแอร์ไว้ไอ้สัตว์
กดเครื่อง
พี่ผมเจอตัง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 ตะตัง
เงินมันลอยอยู่ในอากาศอะน้อง
ลอยของจริงเลยเนี่ยกูบอกเลย
อุ้ยห้องนี้ยังไม่เข้าเลย โอ้โห 23,000
แบกมาไงอะตายเหรอ
โอ๊ย ไม่ใช่อีกต่อไป
ไปถึงแบบมันเหลือ
เหลือ 20,000 ละ
อ๋อโอเคโอเคไอ้เหี้ยกูหลงทาง
มันต้องยกขึ้นเท่านั้นห้ามนอนลงมึงดูจุด
เยี่ยผมอยู่ในห้องดับจิตวะพี่
กูไปอยู่กับเพื่อนดีกว่ากลัวโอ๊ยผีผีช่วยด้วย
อยู่ไหนวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยกูอยู่ตรงรถเข็นเนี่ย
มันเป็นผีตัวดำๆตัวสูงๆ
เป็ดเหรอเป็ด
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่พี่คิดไปเอง
เป็ด เป็ดปะ <laughs> ไหนวะพี่
เมื่อกี้กูยืนอยู่ตรงนี้
แล้วมันยืนอยู่ตรงไหน
อุ้ยไฟดับ
ผมมองไม่เห็นเหรอพี่
ทำไมไฟดับ
โอ้ยเหี้ย ไอ้หน้าหีนี่โอ้ยมันโยน
อืม
ผมเจอแล้ว
กูไอ้เหี้ยเกือบตกน้ำไอ้สัส
นี่ไง
ไอ้หน้าปินี่ มันอยู่ไหนวะ
มันหนีไปแล้วพี่
พี่จะบอกว่าพี่ใกล้ตายแล้วพี่เหลือ
มึงเจอเขา
เยี่ยมผมต้องการพี่
6เราอยู่ไหนอะ
กลับมาที่รถพี่
มึงดูคนละตัวกันอะเมื่อกี้
พี่มาน้องพี่มาอยู่ไหน
ไอ้มันอยู่ห้องซ้ายอยู่ห้องซ้าย
เหี้ยเย็ดแม่นี่
โอ้
ไม่ตายเหรอไม่ตาย
ตายปะ
ไป ไป ถ้าไปยกมันได้ปะ
เรียบร้อยตายแล้ว
อ๋อตาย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 
ไอ้เหี้ยต้องสองนัดไอ้สัตว์เอ้าเฮ้ย
อะ
อะไรอะเอ้า
แตกเลย
ขอเลือดได้ไหมอะสัก10 ก็ยังดีไอ้เหี้ย
อะไร
มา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 
เอาไป
ไอ้เหี้ยนั้น
พี่ไปโดนอะไรมา
มันพุ่งมาบีบคอพี่ไอ้เหี้ยพี่ทำอะไรไม่ได้ไอ้ตัวดำๆอะที่พี่หมวยพูดอะ
มันมีอีกห้องหนึ่งอะดิ ตัวดำ ไอตัวที่กูเจอนั่นแหละตัวดำๆถ้าไม่มองมันก็ไม่ตี
แมงมองไม่เห็นเหี้ยเลยเมื่อกี้ไฟมันดับอยู่ดีก็โดนพุ่งเข้าใส่ เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงกล่องที่กูบอกห้ามพับลงนะมึงเห็นลูกศรขึ้นปะกล่องมันต้องอยู่ทรงนี้เท่านั้น
โอเค โอเคดึงมาดึงมาเฮ้ย พี่ช่วยหน่อย
กูเพิ่งบอกมึงไปเมื่อกี้
เฮ้ยไอพี่
โอ๊ย
ดึง
พี่อยู่ไหน
ดึงขึ้นดึงขึ้นเท่าไหร่ 17,000
เหลือทิ้งไปซะไอ้เหี้ยเหลืออยู่2,000
ไม่แค่อยากจะดึงเฉยๆอ่ะไม่ได้อยากจะให้มันล้มอ่ะ
ต้องจับข้างบนเหรอ ต้องยกข้างบน
พี่เห็นไหมพี่เห็นไหม
กูยิงอยู
ไอ้ผี
่ มันชาร์จนานเกินอ่ะไอ้เหี้ย
ว้ายผี
ปืนแม่งชาร์จโคตรนานเลยแต่กว่าจะพกกว่าจะควักกว่าจะยิงเฮ้ยพี่อย่าหันหลังนะมันอยู่ข้างหลังพี่มันจ้องคุณอยู่
มันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง โอ๊ยอย่าไปมองหน้ามัน
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย กูกดยิงเป็นเอา ทุบมันพี่ทุบมัน
โยนมัน โยนมัน
ทุบมัน ทุบมันทุบมันทุบมันอย่าลง
เอามันลงไปดิเออ
โอ้ยปืนแม่งชาร์จนานเหี้ยไอ้สัสเอ้ย
ปืนหายไปมันมีอีกตัวหนึ่งวิ่งไปทางนี้แหละไอตัวที่มันคลานได้อะ
โอ้โหเหี้ยมัน
อุ๊ยเกิดอีก
ไล่พี่รัวๆเลยว่ะเหี้ยดำเนี่ย
มันเกิดมันเกิด
เราเจอห้องใหม่ยัง
อันนี้แค่2/4อัน 1/4นะ
เฮ้ยเจอแล้วดิเจอแล้วเจอแล้วนี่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 
เหี้ยกูจะได้เกิดแล้วเลือดแม่งเป็นสิ่งสำคัญมากเลยว่ะหลังๆอะ
พี่
เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันหมดแล้วอะ
โดนไอ้ผีตัวดำนั้นวิ่งชาร์จ
ไอ้เหี้ยกูยิงแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
เอาไอ้นี้เข้าไป
ถ้าปืนกูออกนะกูบอกเลยเป็นผงแน่เย็ดเป็ด พี่เอ็มพี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไร
<chuckles> เงินหล่นทับหัวมึง
จะเกิดมาแบบกองเงินกองทองอะไอ้สัตว์มาแบกมาพี่
โอ้ยหนัก ไป
เฮ้ยโหกูตกใจไอ้เหี้ยกูรู้เลยมึงเอามาจาก Slender Man ใช่ไหมเดี๋ยวขอหาปืนก่อนไม่ได้กูเล่นเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยกูต้องอยู่กับเพื่อน
เอามีสองถัง ปืนไปไหนไม่รู้ไม่รู้ว่ามันตกลงไปหรือเปล่า
มาเดี๋ยวผมให้เลยหันตูดมา
เอาคันหลังดีกว่าคันหลังดีกว่า
เอาไปอีกทีหนึ่ง
โอเค thank you very good เต็ตูด very much
ถ้าไหนที่เรายังไม่ได้
ฝั่งนู้นน่ะเรายังไม่ได้ไปสำรวจ
เสียงอะไรวะ
เราต้องไปตรงจุดแดงๆในแมปใช่ไหมสี่เหลี่ยมอ่ะ
เอ้ย ไอเนี่ยเอ๊ะอะ
อุ้ย เฮียทุบมันทุบมัน ทุบมัน
อือ
ทุบมันสวยสวยสวยอย่ามาแย่มกับพี่ไอ้น้องเฮียหาปืนก่อน
อือ อือ เปิด map ได้ของที่ซื้อมาจะเป็นจุดสีฟ้า
อ๋อโอเคขอบคุณครับแชท
เราต้องหาห้องก่อนว่าเอ้ย
เฮ้ยกูเจอปืนแล้วไอ้สัตว์
ไม่ไง
กูเห็นปืนแล้วนั่นแหละตรงไปตรงไปเออ
โอ้โห เฮ้ย เฮียมันกระเด็นมาตรงนี้เลยเหรอวะไอสัตว์อีตัวไหนกูก็ยิงหมด
เดี๋ยวผมเอ้ยผมเจอห้องแล้วทุกคน
เฮ้ยเจอของละเฮ้ยไอ้เหี้ยคอมพิวเตอร์ราคา
มาก
2,800 เหรียญ 2,000 เหลือ 2,500
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อึ๊บได้ปะ
โอ้เต็มไปเหี้ย
ใส่เหี้ยอะไรบ้างรถเข็นพี่เนี่ย
ไอ้ของเล็กๆไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่า
มันมีประโยชน์ใช่ไหมยี่มันเอาไว้ใส่ได้อย่างเดียวคือหัวคนตายไอ้เหี้ยไอ้รถเข็นพี่อะ
ของเขาเอาไว้ใส่ของเล็กๆเขาเอาไว้ใส่ของจุกจิก
คุ้มไหมวะราคา 10,000 กว่าบาท
อืม
เออ ผมเจอแล็ปท็อป
คุณ ไอเอ็มไอเอ็ม
ว่าไงพี่
ในรถเปิดได้ไม่รู้ว่ามีของเปล่าดูก่อนแป๊บนึงตรงรถเนี่ยมันมีถังอะไรอยู่อันนึงอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยยังไงทีเนี้ย <laughs> ตั้งแต่ไอ้ไม้มึงนะพี่ <laughs> เอาแต่ละอย่างไอ้โคตรหนัก
เดี๋ยวนะดูทางก่อน
แบกไปสองคน
เราต้องเอาไปส่งที่ไหนวะไอ้สัส
ผมว่าค่อยๆแบกไปเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไปเอาไว้หน้ากล่องเอาไปไว้หน้านั้นนะ
กล่องอยู่ไหนอะ
กล่องอยู่ตรงนี้ดิกดแท็บไปดิสีเหลืองใหญ่ๆทางขวาเห็นปะในแมปอะ
อ๋อเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
เอาไปไว้กับกล่องนู้นดีกว่าพี่ไว้กับกล่องนู้น
เอาวางไว้
ไว้ตรงนี้กับกล่องดีกว่านี่เพื่อนกันสมบัติพี่หมวย <laughs>
กลับไปเอาคอมก่อนไอ้เหี้ยคอมมึงอะ
มีโน้ตบุ๊กด้วยพี่แบ่งคนละเครื่อง
เฮ้ยมันมีของไอเอ็มข้างบนข้างบนล็อก
500 บาท
เออ
ตุ๊กตาเด็กไง
ไอเอ็มคอมจะตกไอเอ็มไอเอ็มคอมจะตก
ใจเย็นทีละเครื่องทีละเครื่องพี่ยกคอมออกดิ
เอาโน้ตบุ๊กออกอะ
ระวังนะพี่ เฮ้ยอะไรอะผมได้ยินเสียง
อะไรอะ
อุ้ยเชี่ยกูโดน
ไอเอ็ม
นั่งก่อนพี่นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ๊ย
หายละชิบหายละ
โอ๊ย
ออกมาออกมาถอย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 
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยปืนกูตกมันปัดปืนกู
มึงโยนปืนทำไม
กูไม่ได้ เจ็ดแม่ โอ้ยพี่อย่าบัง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  ไอสัตว์นั่นไปไหนมะ
ไอ้เด็กเหี้ยไปไหนหายไปละ
มัน เฮ้ยแบงค์น้องไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมาอีกแล้วเนี่ยเต็มคันรถเลย
นี่ไงเราเอาไปหย่อนไอ้
ว่าไงพี่
อยู่บ้านเลยอะ
โอ้โหพี่ไอ้เหี้ยเหลือ1,000 แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคอมราคา2,800กูเหลือ1,000มีอะไรให้กูช่วยมาแบงค์
เอาไอ้เหี้ยนี่
<laughs> ดูลำบากเลยไอ้เหี้ยแบงค์บอกผมรอพี่ช่วยผมนานแล้ว <laughs> ไม่สนใจกูเออ เฮ้ยจะหล่น
มึงต้องตั้งไอ้นี่ขึ้นมา
โอเคโอเคโอเคเอานี้ก่อนเอานี้ขึ้นก่อนเอานี้ขึ้นก่อน
มึงต้องตั้ง ไม่มันถ้ามึงขยับรถออกมันจะร่วงนะ
ออกลงไปข้างล่างกันดีกว่าอย่ามันแตกค่อยๆค่อยๆค่อยๆหายจากสมัยถังเช่าสมัยตั้งโต๊ะค่อยๆวางโอเคดึงไอ้เหี้ยนี่ขึ้นดิขอแบบสวยๆอ่ะ
อันนี้ตั้งขึ้นอันนี้ตั้งขึ้น
อุ้ย อย่ายืนดูดิช่วยกันด้วย
เออ
เออ
แล้วอันนี้ขึ้น
เอาไอ้ดำนี่ขึ้นมาโอ้ยไอ้เหี้ยหนักจังวะกิ้งไปได้ไหมเนี่ย
เอ้ย
โอเคมีพื้นที่ใส่
เออ
คอมจาก NVIDIA พี่อยู่ไหนโอ้ยไอ้เหี้ยแล้ว600ไอ้สัตว์
PC
เดี๋ยวผมไปหา
ไอ้เหี้ย
โอ๊ยโดน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พี่ยาพี่เหวยวางเลยไอ้เหี้ย รถเข็นพี่ทำพี่ใส่เหี้ยแค่2ชิ้น ยัดกระเป๋าเกงก็ได้พี่แค่นี้
อุ้ยเจอต้องดันไปเออตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชีวิตแม่งลำบากว่ะโอเคไป
ดันดันดันไปดันไปเออโชคดีจังเจอผีน้อย
โชคดีเหรอตายไปแล้วรอบนึงนะ
เออเฮ้ยเห็นไหม
ที่
ดึงมันขึ้นมาก่อน ไอ้เหี้ยนี่ ช่วยกูด้วยดิ
กูจับมันไว้กูจับมันไว้
ไม่ได้รถเข็นพี่อะ
เออจับแล้วนะ
เอ้ย
นี่ไงไปแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยพี่จับแล้วไม่ใช่พี่ พี่ กูจับไปแล้วกูจับไปแล้วกูจับไปแล้วใครแม่งพูดไว้สัตว์
มึงถาม มึงถามหารถเข็นกู
พี่มึงดูหน้ากู
กูก็เลยเข้าไปเอา
ดูหน้ากูมองหน้ากูดิ
เออ
พี่หมวย
ไม่เจอไม่บอกไม่เห็น
ดู หน้ากูอยู่ดิ
I love I love
กูจะตามหลอกหลอน
I love
เย้ยเหลือเกษตรแล้วกูแบกมาทำไมตั้งนาน
เออ เท่าไหร่วะเมื่อกี้
7-8 พันมะโอ้โหแล้วต้องเอาขึ้นบันไดพี่ไอ้เหี้ยเอาแตกกันดีแล้วไอ้สัตว์
ขึ้นข้างบนเหรอ
ใช่
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นผมเปิดประตูแล้วแค่เข็นเข้าห้องไปอะ
คืออะไรอะ
ห้องไหนมันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
เออใช่ก็ขึ้นบันไดไปก็นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย <laughs> กูบอกอยู่ต้องขึ้น
แล้วต้องยกขึ้นไปหรือว่า
นี่ไงเนี่ยใส่เลยปะ
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของกูอีก
แม็กอยู่ไหนน้อง
ผมวิ่งกลับมารอที่รถ
อ่ะใส่เลย
อะไรเหรอ
ใส่ปู
มึงรอกูด้วยพี่
ทางกลับอยู่ไหน
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยผี หน้ามึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไม่เห็นเรา
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนพี่นั่งก่อนนั่งก่อนย่องไปดีกว่าเลือดเหลือ 15ไม่คุ้มอุ้ย
เฮ้ยผีตัวดำ
กูตาย
ผีตัวดำ
คือกูยังไม่เห็น
มึงมองสูงเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้เห็นไม่มองปกตินะก็นั่งแบบนั่งเดินมาตรงๆอ่ะ
เมื่อกี้จอมันดำไปวูบนึง
ใช่แบบดำไปเลยมองเลยไม่เห็นเลยเมื่อกี้กูตายเลยอีกแล้วกูจะตายแบบทุกๆเกม
มึงต้องมองต่ำ
โอ้ยเหี้ยมองตามมึงก็ต้องมุดเข้าไปในจิ๋มไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้สัส
โอ้ โอ้โอ้แบงค์
พี่โยนหัวพี่เอ็มไปเป็นตัวล่อพี่ตายแล้วเหรอ
แบงค์ ยังไกลละ
หนีไม่ได้พี่
โอ้ยไกลจังเลย
เดี๋ยวพี่ก็โดนเอ้ยผิดคาดว่ะ
กูก็เกรงตัวรออยู่แต่เขากำลังแบบเม้มอยู่ไง
แบงค์อยู่ไหน
ผมคิดว่าเขาจะตอบว่า
แล้วมึงเสือกเหี้ยอะไรอะประมาณนี้
นี่พี่ผมอยู่นี่
แบงค์
กูตายอีกอะ
ทำไมพี่มองหน้าผมแบบนั้นนะ
เมื่อกี้จอวูบลงอ่ะคือมึงเห็นมันอยู่เว้ย
มันไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรอยู่แล้วดิมันมืดแต่แรกอะปืนเลเซอร์กูตอนแรกยิงไอ้เหี้ยนั่นไปก็จบแล้วไอ้สัสแต่ไม่คือกลัวยิงไปแล้วแบบว่ามันแบบพาเพื่อนมาเนอะเพราะมันเหลือนัดเดียวอะอะไรพวกนายช็อปกันเลย
มันไม่ใช่ไอ้ก้อนดำๆที่เดินผ่านเราไปเมื่อกี้นะ
มันก็ไม่เห็นอะไรแล้วผมไม่เห็นอะไรเลย
เราต้องซื้อไอ้นี่บวกพลัง
เอาเลยคนเล่นเป็นช็อปเลยไอ้เป็ดนี่ทำอะไรได้อะพี่
ไม่รู้อะ
ของขวัญเอาเป็ดไปจุ๊บ จุ๊บมิบมิบมิบ
อืม
มึงสนใจของขวัญกูหน่อย เฮ้ยเฮ้ย
Map Player Count Upgrade
เอาไว้ล่อผีเหรอไอ้เหี้ยเป็ดเหี้ยดิ
อืมเป็นไปได้เมื่อมันมีเสียงไง
เนี่ยแบงค์คนนี้ดิมันเด้งได้ด้วยนะ
มึงต้องอัปเกรดอะไรบ้าง
ดูดิ
อ๋อเป็ดมันน่ารักนั่นแหละความสามารถ
น่ารักเหรอถ้าแบบเป็นตุ๊กตารูปหน้าผมเชื่ออยู่